สวัสดีครับ ผมพระไทยกับคุณสมพลจาก Builk.com ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานของ Builk.com อย่างง่ายๆครับ เริ่มจากเข้าจากอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์นะครับ วันนี้เราเลือกใช้ Google Chrome ครับ เข้าไปที่ www.builk.com
I know how it feels. You
สำหรับท่านที่ลงทะเบียนแล้ว สามารถจะใช้ User ของท่านกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ
Soon it will be at high tide. And just never mind, let's get together.
ระบบจะพาท่านเข้ามาสู่หน้าบัญชีบิลของฉัน ท่านสามารถเลือกกิจการที่ท่านต้องการจะทำงานได้ หน้าแรกจะเป็นหน้าภาพรวมของกิจการนะครับ ประกอบไปด้วยภาพรวมของโครงการ และก็งานเอกสารที่เราทำอยู่ ภาพรวมโครงการจะบอกว่าเรามีโครงการอะไรอยู่บ้างนะครับ แต่ละโครงการตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่ มีรายจ่ายไปแล้วเท่าไหร่ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ และมีรายรับเท่าไหร่ นะครับ บรรทัดสุดท้ายก็จะแสดงภาพรวมของรายรับรายจ่ายของทั้งกิจการในขณะนี้นะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นเรื่องของงานเอกสารของฉัน ว่า ขณะนี้ เรามีใบสั่งซื้อออกไปแล้วกี่ใบ มีใบสั่งซื้อที่ต้องการการอนุมัติจากเรากี่ใบ หรือว่ามีใบสั่งซื้อที่ต้องการการจัดสรรกี่ใบ ลองเข้าไปดูโครงการตัวอย่างของเราครับ หน้ารายละเอียดโครงการตัวอย่าง J1011 ของผมประกอบไปด้วยข้อมูลโครงการ ข้อมูลค่าใช้จ่าย ข้อมูลการรับเงิน เมื่อคลิกรายละเอียดงบประมาณ จะแสดงงบประมาณที่เราตั้งไว้ ในแต่ละ cost code ครับ ถ้าหากต้องการจะแก้ไขให้คลิกแก้ไขนะครับ ส่วนงวดงานสามารถคลิกดูรายละเอียดงวดงานได้จากตรงนี้ครับ แบ่งเป็นกี่งวดงาน หากต้องการแก้ไข เช่นการกดแก้ไข ส่วนข้างล่างจะแสดงสถานะของโครงการนะครับเป็นกราฟตัวแรกจะแสดงกราฟค่าใช้จ่ายของโครงการแบ่งตามประเภทของ cost code นะครับ 5 ประเภทได้แก่ material cost labor cost equipment subcontractor แล้วก็ indirect cost แล้วก็กราฟสีส้มจะแสดงกราฟสะสมของแต่ละเดือนนะครับ ดังจะเห็นได้ง่ายๆนะครับ เดือน 10 ผมมีค่าใช้จ่ายประเภทค่าวัสดุ เป็นจำนวนมาก แล้วก็รองลงมาเป็นค่าใช้จ่ายของ subcontractor แล้วก็ค่าใช้จ่ายประเภทค่าเครื่องจักร กราฟตัวที่ 2 จะพูดถึง รายรับของโครงการนะครับ เปรียบเทียบระหว่างงบระหว่างแผนงานกับ รายรับจริง คุณสามารถเรียกดูรายงานควบคุมต้นทุนได้จากตรงนี้ครับ รายงานตรวจสอบการใช้ต้นทุน
Or make it
จะแสดงงบประมาณเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายที่ใช้ไปในแต่ละ cost code นะครับ หมวดที่เป็นค่าวัสดุ ค่าแรง ค่าเครื่องจักร ค่าจ้างเหมาช่วง แล้วก็ค่าใช้จ่ายรวมนะครับ รวมถึงค่าใช้จ่ายทางอ้อมด้วย แล้วก็มีตารางค่าใช้จ่ายทางอ้อมต่างหากให้ดูในรายละเอียดได้นะครับ รายงานต่างๆของ Builk สามารถจะ Export ออกไปเป็น Excel หรือ PDF ได้ นี่คือการทำงานง่ายๆของ Builk.com ครับ ทุกคนสามารถลงทะเบียนและใช้งานได้ฟรีวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
If you're having a hard time and every day is a struggle.